อุ้ยกดละ เฮ้ยมันรันแล้วว่ะ เชี่ยแบบไม่ได้เปิดมานานมากมันจะมีชีวิตอยู่ปะวะ โละ มันท้ายเน็ตเป็นไงบ้าง
อ่า สาม57 นาที
ไหวปะ
ไม่เห็นแววอ่ะให้กูคิดว่า วิธีการเล่นเกม ไร้สาระมากไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย เดมเบเล่ออกแล้ว คาวาสเคเลียก็ออกกุยชาคาวาสเคเลียมีอะไรเหี้ยกูท่องชื่อมึงได้ด้วย
ชีวิตมันตกอับจังวะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ใช่เพื่อน
ชีวิตกูตกอับตั้งแต่กูเกิดมาแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อนอย่าคิดงั้น คนเรานะ ไม่รู้
อ่ะ
หมากรุกมา
มาลุกอะไรพูดเรื่องอะไรเนี่ยเพ้อเจ้อเนี่ย
หมากรุกมาเพื่อน เฮ้ยเจ๋ง
นายกำลังเพ้อเจ้ออยู่ Mercy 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 บี
มีใครมีแผนอะไรไหม
อุ้ยเชี่ย
โลกไปเช็คใน LIVE กูหน่อยว่าแบบมันลื่นไหมยี่กูไม่ต้องถามเรื่องเกมหมากรุกลื่นไหมนะ
ดูบอลอยู่เหรอ
มึงไปเช็คเสียงหน่อยโลก เสียงอะเพื่อนไปเช็คหน่อย
กูก็ดูบอลอยู่เหมือนกัน
บอลเหรอเพื่อนโอเคไม่ไม่เป็นไรเพื่อน
กูก็โทรไลน์อยู่ด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ลูก้าโมดริชกำลังลงมา โอ้ยปวดใจไว้เฮีย
ไม่ไหวแล้ว เกมเชี่ยแม่งยากเกินไปละ ไอ้เหี้ย กูกลับไป rerun GTA ได้บอกว่าไอ้เหี้ย
ใช่ไหมมิวกูอยากเล่น GTA มากเลย สนใจไหม
เอาไหมพูดจริงไหมเริ่มจากศูนย์เลยไม่มีเงินสักบาทเอาว่าล่ะ
เริ่มจาก
ทำธุรกิจเป็นหัว
เรา
มา
แถว
ซื้อ
40 40 40 40ยังอยู
storage เพิ่มก่อน
กูว่ากูไม่เชื่อใจมึงแล้วคิวมึงโกหกกูแน่เลย
่
เพราะนายเป็นคนนี้ไงนายเป็นคนขี้โกหก
No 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 กูไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอเคกูโหลด GTA แล้ว แต่ดูทรงก็น่าจะได้เล่นแค่คนเดียวไอ้เหี้ย
มิวมึงไปเช็คเสียงใน LIVE กูหน่อย
ยูทูบเหรอ
ไปเช็คหน่อยมันลื่นไหม
ยูทูบใช่ไหม
มิว
ชื่อช่องอะไรนะ SariPizza
Yeah
เฮ้ยพี่พิซซ่าไลฟ์อยู่ทุกคน ทำไมกูเจอแต่พิซซ่าวะไอ้เหี้ย เจอเด็กกินพิซซ่าด้วย ไม่เห็นเจอเลย SariPizza
ไอสัตว์ ชื่อกูนี่มันเก่าจริง
อ๋อไปเขียนว่าซาไล ซาไลพิซซ่า
สไลด์พิซซ่า
ไหนอ๋อไลฟ์
ไปเช็คหน่อยว่าเสียงมันดีไหม
ฮัลโหลครับทุกคนดูทุกท่านด้วยนะครับได้ยินเสียงผมกันไหมครับทุกคน
Yeah อย่างนั้นแหละ
ผมชื่อไมโลไทม์ได้ฝากช่องด้วยนะครับ
ยังไงคนดูเพิ่มแล้วในที่สุดมิวก็โผล่มา นี่เสียงโคตรชัดอะ
อะไรวะ อยู่ดีๆก็เล่นช้ากันทั้งสองฝ่าย
โอ้ไม่กูโดนแดก เฮ้ยมันเพิ่มมาสามคนอีกคนใคร อ๋อพี่นนท์เฮ้ยนี่ไงมันมี top ไอ้มงกุฎอันดับหนึ่ง top fan เออมันเพิ่มอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ my god top fan top fan
มีแฟนยัง แล้วเธอมีแฟนหรือยัง
นี่แต่เสียงมันชัดอยู่แล้วเนี่ย แบบชัดเวอร์ ไอ้เชี่ยแต่
เหมือนบอกให้รู้ว่าใครเป็นคนแรกที่เข้าไลฟ์หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่บอทแค่นี้กูยังแพ้ไม่สิ กูยังเล่นไม่จบ
โอ้ยเฮียหรือกูควรปิดไฟนอนไว้เฮีย
อย่าเพิ่งนอน
แต่ LIVE มึง delay ไปกี่นาทีวะเนี่ย
18 ล้านนาทีเพื่อน ทันปะวะ ตอนนี้ก็เป็นสี่คนเออวะ เออใช่ใช่ใช่ เอ้ยลองเปลี่ยนเกมดีกว่า อ่ะเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนไปเป็น Minecraft ว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วกูยังติ
VP 1 ล้านครับ
ดใช้รูปเก่าๆอยู่เลย กูไม่ได้ LIVE นาน
เดี๋ยว GTA ออนไลน์มันปิดตัวไปแล้วเหรอทำไมกูไม่เจอ
หืมอะไรนะ
GTA V ออนไลน์
JV อยู่ใน Epic Game เพื่อน เนี่ยเข้าได้ละ นะ
มันเป็น Enchant อะ
อยาก test ว่ามันยังจะลื่นอยู่ปะ
Enchant นี่มันเนื้อเรื่องเนี่ยหว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันลื่นเลยนี่หว่า ไม่ได้ lag เลย พี่นนท์สนใจเล่นไหมใครประเทศไทยใครก็ได้มา test กับเรา
ว่ากูไปก่อนนะทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกัน
โลมาดริดเป็นไงบ้าง
เท่าเดิม
4-0นะ
สาม
สาม บอกทีว่าไมโลยังไม่ไป เชี่ยไมโลไปแล้ว
เสียใจด้วยนะ
ลองคนเดียวได้วะ
โดยทำเพื่อแค่ยกให้
เกมเดียวแล้วกัน โอเค ทุกอย่างกลับมาปกติแล้วล่ะไลฟ์ไม่แหลกเกมลื่น ไปลุยครับ เกมเดียวแล้วไปนอนเลย ไปประชุมพรุ่งนี้พี่นนท์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะชวนพี่คุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่าย วิดีโอ
หึ
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีประชุมพี่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวชวนคุย
ประชุมฮะประชุมอย่างวะ
ประชุมไอ้แผนการลับพี่
ประชุมแก๊ง
อ๋อโอเครู้ที่สิบ
เราจะสร้างแก๊งกัน
เย้
โอเครู้เรื่อง เก๊กโอเคงี้นี่เอง
เดี๋ยวกูไปเช็คทีหลังแป๊บ
อันนี้คิวใช้ bitrate เท่าไหร่เนี่ย
ผมใช้11,000พี่
11,000เอ้ยของพี่ใช้12,000ว่ะ ในไลฟ์มันลื่นก็จริงนะแต่พอมันเป็นย้อนหลังอะ
ภาพมันจะแตกป่ะ
คิวจะนั่งซิงเหมือนพี่อะเออแต่
เออผมว่าผมก็ปรับ1080แล้วแม่งก็ยังแบบ รู้สึกว่า
ใช่
มันก็ยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ
เดี๋ยวนี้ YouTube เป็นไรไม่รู้ YouTube แม่ง 4K HD แบบแปลกๆไว้ช่วงนี้
ผมไม่รู้ว่าจะปรับยังไงให้มันแบบ ให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิม เฮียโอ้โหแล้วไฟแม่งบังจอจัด
แต่พี่ว่าในไลฟ์มันก็ลื่นปกติอะนะตอนไลฟ์อะ
ใช่เดี๋ยวผมจะลองไปดูย้อนหลังดูพี่
ย้อนหลังลื่นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าไอ้คุณภาพอะคิวจะเห็นต่างเลย แม่งลดแม่ง drop
นี่หนีเก่งยังวะ ตายซะ
โอ้ราชันชุดขาวตอนนี้กำลังชุดขาดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แปลกเว้ยตอนคิวใช้ไอ้
เหี้ย
RTX เนี่ยของคิวลื่นนะแต่พอพี่มาใช้ในไลฟ์บ้าง แม่งเหมือนแบบเหมือนจะลื่นแม่งก็ไม่ลื่น แม่งมีหน่วงๆอยู่บ้าง
พี่ต้องอาจจะไปปรับภายในเกมก็ได้ เออกูจะแพ้แล้วเอ้าไม่
เออว่ะ
มา40กำลังมาคิว แต่ยากอยู่
เชี่ย ไม่เป็นไร น่าจะดีแล้วล่ะโอเคลองปิดไลฟ์แป๊บ อ๋อแล้วก็วนกลับไปอย่างนี้กลับไปอย่างนี้โอเค
ฉันจึงวนกลับมา
เรียบร้อยฝันดี